ครั้งแรกกับการเดินทางมาเยือนมหาชัยของลิ้นติดโปรแฟร์
รับรองว่าเราจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
เราไปดูกันดีกว่าว่า
เรามีอะไรไปฝากพี่น้องชาวมหาชัยกันบ้าง
ไปเลยค่ะยิง
สามพี่น้องขนมไทยนะคะขนกันมาเลยต้องบอกว่าเป็นขนมรสต้นตำรับข้าวเกรียบปากหม้อสาคูโบราณที่ทำมากว่า 50 ปี
ทุกเมนูใช้สี natural คือสีธรรมชาตินะคะในการทำขนมไทยแล้วก็ไม่ใช่สารกันบูดนะคะแป้งบางมากแทบไม่มีแป้งเราไม่ได้ใส่แป้งเยอะมากเพราะว่ากลัวอ้วนมีแต่ผักเห็นไหมคะ
ยะ โอ้ยแล้วมีหลายรสหลายรสอันนี้นี่
คุณดูนี่ คุณดูโอ๊ยอร่อยมากขอบอกก่อนนะคะใช้สีธรรมชาติหมดเลยการทำขนมไทยค่ะ
สามพี่น้องขนมไทยอยู่ในงานลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์ ราคาจับต้องได้มีโปรโมชั่นทุกร้านเลยค่ะอ้าวเชิญชมเลยค่ะ
มาไกลเลยจากทางภาคใต้จินดาแกงไตปลาคั่วกลิ้งกลิ้ง
สวัสดีค่ะ อะไรขายดีสุดพี่ปุ๋ย
ใช่ ถ้าใครที่มาแล้วแบบต้องตาต้องใจเลยก็คือจะเป็นไตปลาคั่วกลิ้ง หรือใครจะเรียกว่าแกงไตปลาแห้ง
เฮ้ยใช้ปลาโลมาทำเหรอ
ปลาว่าน
ใหญ่มาก
ใช่ปลาอะไรนี่คือปลาอะไร
เป็นปลาโอย่างค่ะ
ปลาโอย่างนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
โ
อันนี้
แกงขี้เหล็กปลาย่างค่ะ
อ้โหหากินยาก
หน่อไม้สดผัดไก่บ้าน ตัวนี้จะเป็นหน่อไม้สดและอ่อนมาก อันนี้น้ำพริกกุ้งเสียบ อันนี้กุ้งหวานและน้ำพริกมะขาม อันนี้แกงเหลืองค่ะ เป็นแกงส้มใต้
ถุงแค่กี่บาท
ถุงหนึ่ง70 บาท ในงาน3ถุง200เลยค่ะ
มีโปรโมชั่นทุกร้านเลยไม่ได้บอกแล้วเลยเลิศมากๆเลย
ร้อยแรงร้อยแรงใต้แท้ๆจินดาแกงไตปลาคั่วกลิ้งกลิ้งกลิ้งปากปาก
พบกันนะคะที่เซ็นทรัลมหาชัย 30 ตุลาคมนี้ถึง 5 พฤศจิกายนนะคะที่สำคัญค่ะทุกร้านในงาน
ราคาจับต้องได้อย่าลืมมาเจอกันเยอะๆนะคะเจอกันค่ะ
ราคาจับต้องได้ บ๊ายบายค่ะลิ้นติดโปรแฟร์